สวัสดีครับ วันนี้เจลแจมก็อยู่ที่ปันรักคาเฟ่ นี่ถึงแล้วพี่เจลถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว น้องแจมอยู่ข้างใน ไปหลบแดดอยู่ อะไรพี่เจล กบเหรอ โอ้ที่นี่เขาขายต้นไม้ด้วยนะ ขายพันธุ์พืชขายกระถาง นู่นเลยแม่จ่อมกับน้องแจมเข้าไปแล้วข้างในนู่น ส่วนด้านในก็จะเป็นคาเฟ่นี่ครับอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.เลย เห็นไหม มีอุปกรณ์ตกแต่งสวนด้วย
หมูเด้ง
เฮ้ยมีหมูเด้งด้วย
มีใครเลยตกแต่ง
มีหมูเด้งด้วย
สีเหลืองมีควันด้วย
<coughs> อะไรน้องแจม
ค่ะ ควัน
มีอะไรนะ
มีควันจากน้ำตก
เฮ้ย
อุ้ย
มีหมอกด้วยอ่ะดูดิ
ควันเย็นๆนะ
เฮ้ยมีหมอกด้วย
ไม่เหม็นอ่ะ
มีหมอกด้วยเจลแจม
มันไม่ร้อนนะเย็นๆ
เออ ดูดิมันมีหมอกด้วยทุกคน
เข้าไป
นี่มีหมอกด้วยพี่เจลจับหมอกใหญ่เลย ทำไมไม่อ้าปากกินหมอกไปเลยลูก
ก็มันไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า
เหรอเลย ทำไมมีผีสองตัว
มีเลือดน้ำตาไหล หัวกะโหลก
เอ้ ถึงแล้วปันรักคาเฟ่ โอเพน
เปิด
โอ้ตู้ปลาใหญ่มากเลย
ปลาดูปลาใหญ่
ตู้ปลาใหญ่มากเลยอยากได้แบบนี้ อ้าว เขาใส่รองเท้าเข้ามาได้พ่อหนุ่ม ถอดรองเท้าทำไม อะไรนะ
มือตีนเมื่อกี้หนูเห็นมันขยับนิดนึง
มันขยับได้ด้วยเหรอ
เยอะ
เฮ้ย ดูดิ มันคือเขาเรียกว่าอะไรแจม
โทรศัพท์ มือตีน
มูติ้งเหรอ
อันนี้แมงมุมโทรศัพท์หนูจะโทรไปใครอ่ะ
โทรไปหาใครโทรหาปู่ได้ไหม
ตาทอง
โทรหาปู่ได้ไหม โทรหาปู่ได้ไหม เราไป วิ่งเล่นข้างนอกกันไหม ไป
เขาไว้
ข้างนอกสวยมากเลยนะไปเราพาทุกคนไปดูกัน พี่เจลจะพาทุกคนไปดูข้างนอกนะ สวยมากเลย
มีแพะ
นี่บรรยากาศข้างนอกพี่เจลไปเล่นกับแพะด้วยนะแพะมีแพะเนี่ย แต่ตอนนี้มันร้อนลูกใช่ไหม บันไดมีบันไดด้วยใช่ โอ้โหนี่คือทางไปห้องน้ำเหรอเนี่ย
ห้องน้ำน่าจะ
มีตู้ปลาด้วย
อุ้ย
ดูดิ
อุ้ยมีปลาสีแดงด้วยอ่ะ น่ะ
เหมือนบ้านเราปะเหมือนบ้านเราไหมแต่ที่นี่เขาตู้ใหญ่กว่าบ้านเรานะ
เขามีปลาอยู่ตรงนี้
สวยมาก
อุ้ยพ่อมีปลาถูตัวใหญ่มาก
โอ้ปลาดูดปลาดูดปลาดูด ช็อกเกอร์ใช่ไหม
ตัวใหญ่อ่ะ
อืม
ตัวใหญ่มาก
แจมไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะพี่เจล ดูสิ
มีใบพัด
สุขภัณฑ์คือแบบว่าหรูหรามากมีพัดให้ด้วยกันร้อนเห็นปะ <laughs> ดีจัง ยังไงพี่เจลป้ายปันรัก สวยมาก ที่นี่ถ้าไม่มีแดดแล้วก็อากาศร่มๆหน่อยนะโหออกมานั่งเล่น ถ่ายรูปได้สวยมากเลยนะที่เนี่ย ไร่สวนปันรักปันรักคาเฟ่ชนบท พี่เจลได้กาแฟแล้วมั้งปะ พี่เจลสั่งอะไรลูก โอ้ตรงนี้แปลว่าเป็นโซนทุ่งนา มีวิวทุ่งนาด้วยพี่เจล
ชิงช้า
นี่แล้วมีชิงช้าไกลๆนู้นใช่ไหม
มีชิงช้าอยู่
ถ้าแดดไม่ร้อนพ่อจะพาเจลแจมเดินเล่นนะเนี่ย มาเย็นๆก็ได้มั้งวันหลังเนาะนู่นเลยก็มีป้ายปันรักด้วยเห็นไหม บรรยากาศดีมากปันรักคาเฟ่นะเห็นปั๊มปตทไกลๆเลยเนี่ยก่อนถึงปั๊มปตทนิดเดียวเองซ้ายมือ ถ้ามาจากแวงใหญ่นะ แจมสั่งเค้กเหรอ
เงาะป่า
ได้เค้กยัง
ได้แล้ว
อะไรลูก
ได้มีเงาะป่า
เงาะป่า
ใช่
ไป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 ข้างในกัน ไปนั่งกันเจลแจม
หนูเจอกันหันลบ
อาหารลมอยู่ไหน
หนูน่า
เหรอ
เจอธง
โหอันนิดเดียวเอง
ชาติไทย
ไป
มีธงชาติไทยด้วย
อันนี้ได้เค้กกับกาแฟแล้วมั้ง
ดึงมา ไม่ใช่ผักดึง
ถึง <laughs> ไม่มีคนก็ดันได้อยู่ลูก เค้กอะไรเนี่ย น่ากินไหม
น่ากินมีสี่ช้อน
ใช้ช้อนสี่คันเลยเหรอ
ไปนั่งตรงนั้นไปแม่ถ่ายรูปให้
บรรเลงเลยบรรเลงเลย
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
เหรอ
นี่ของป๊าป๊า
มาแล้วโกโก้
เจลแจมกินด้วยกันนะ
โกโก้ของพี่เจลมาแล้ว
ไปนั่งข้างพี่เจลไป
โกโก้ของพี่เจลมาแล้ว แม่สั่งอะไรอ่ะ
เมกาโน่
อเมริกาโน่อันนี้ลาเต้ของพ่อหนุ่มนะ นี่ลาเต้ของพ่อหนุ่ม
อืม
เค้กอร่อยไหมสรุปเค้กอร่อยไหม
ไม่
อ๋อ
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกอร่อย
เอาก็อันนี้มันไม่
รีวิวยังไงวะ
อ๋อ
อร่อย ค
ครีมอร่อยไหมครีมอร่อยใช่ไหม
รีมอร่อย
พี่เจลบอกอร่อย
แต่ด้านล่างไม่อร่อย
เธอกินไม่เป็นอ่ะเหี่ยว
เธอกินไม่เป็นเนี่ยลูก เออ
เธอกินไม่เป็นอ่ะ
มีก้อนหิน
ไหนก้อนหิน
ปิดคลิปแล้วค่ะอย่าลืมมาปันรักคาเฟ่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นปิดคลิปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมมาค่ะปันรักคาเฟ่ชนบทจ้า
Woke up to the sun so bright, sky so blue, everything's right. Birds singing, trees sway slow, just another day to let go. Oh.